เราล้างรถเราสามารถผลิตภัณฑ์ทดแทนได้เช่นซันไลต์หรือเครื่องฟอกแต่เวลาที่เราจะล้างรถนะครับ ถ้าขัดยางให้ดำเงางามเราต้องหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกรอสินค้านานด้วยเช่นเป็นพวกพี่นี่เปิดเป็นร้านคาร์แคร์นี่ของก็รอนานลูกค้าก็ต้องใช้ทุกวันบางทีก็ต้องขัดยางให้ลูกค้าด้วยพอทีนี้เราได้มองหาของที่มี ดี ไอ วาย ภายในบ้านเลยรวบรวมข้อมูลมาว่าสูตรไหนเป็นสูตรอ่าที่ดีที่สุดลองหาเปรียบเทียบประสิทธิภาพตามโลกออนไลน์ที่เรา อ่าต้องการมาสรุปว่ามันมีสารอยู่สองสามตัวที่มีคุณสมบัติเคลือบยางดำได้มีโค้กน้ำมันพืชและน้ำมันเครื่องส่วนตัวแปรของเราคือน้ำยาล้างจานและน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มจะช่วยให้สารมีความเข้มข้นลดน้อยลงเช่นพวกน้ำมันเครื่องจะมีกลิ่นฉุนน้ำยาปรับผ้านุ่มจะช่วยยึดเกาะแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ ลดแรงตึงผิวของสารเวลาที่โดนหน้ายางน้ำยาล้างจานถ้าสมมติเราผสมแค่นี้ตามสูตรที่เขาเผยแพร่จะพบว่าน้ำมันจะแยกชั้นกันเพราะน้ำมันจะหนาเป็น มวลมันจะหนากว่าแล้วมันเจอกับน้ำยาล้างจานปุ๊บมันจะเป็นสารให้ผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน พอทีนี้ไอ้สูตรที่ดีที่สุดปรากฏว่าพี่ทดลองมาแล้วว่ามันเป็นสูตรน้ำมันเครื่องสูตรน้ำมันเครื่องมันจะมีข้อดีก็คือดำเงาแล้วก็ฝุ่น เกาะยากเวลาฝุ่นเกาะและเช็ดออกได้ง่ายเพราะหน้าสัมผัสมันจะลื่นเนี่ยน้ำมันเครื่องเราหน้าสัมผัสมันจะลื่น พอเปรียบเทียบกับสูตรอื่นสูตรโค้กจะหน้าสัมผัสมันจะเหนียวเวลาฝุ่นเกาะแล้วเราจะเช็ดออกยากและเวลาทำความสะอาดครั้งถัดไปของเราอ่ะมันจะทำความสะอาดยากมาก เพราะฉะนั้นเลยเป็นสูตรที่ดีที่สุดคือสูตรน้ำมันเครื่องอัตราส่วนผสมที่เราจะใช้ก็คือหกหนึ่งสามเราจะใช้อัตราส่วนนั้นเท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่ปริมาณที่เราจะใช้แต่ถ้าเป็นของพี่ใช้จะเป็นสี่ร้อยมิลลิลิตรหกสิบมิลลิลิตรและหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิลิตรนี่คืออัตราส่วนที่ใช้ ได้ผลออกมาก็คือ แบบนี้เลยเวลาที่เคลือบเงาแล้ว เห็นได้ชัดว่ามีความเงา มีความดำ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แต่พอดีว่าพี่ไม่ได้มีตัวอันนี้มาเทียบถ้าสมมติว่าอยากเราอยากเห็นความแตกต่างพี่มีตัวทดลองให้เราเอาไปใช้ได้ลองเอาไปเช็ดดูสำหรับยางเก่าๆจะได้เห็นผลได้ประสิทธิภาพดี เป็นสูตรที่ดีที่สุดของเราแล้วเราก็แก้ปัญหาเรื่องราคาแล้วก็เปรียบเทียบประสิทธิภาพ ออกมาได้เป็นอย่างนี้
พี่นี่อันนี้เคลือบเงาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
พี่ช่วยทดลองช่วยผมดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่คือสูตรเดียวกัน เวลาที่ฉีดออกไปจะเป็นสารแบบนี้ นี่คือถ้าใช้เลย ยิ่งถ้าเป็นแบบ ยางที่ผ่านการใช้มาแล้วยิ่งไม่ใช่ดำๆแบบนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันดำและเงาขึ้นมากเห็นไหมหลังการเช็ดออกไปเลย ใช่หน้าสัมผัสมันจะลื่นๆฝุ่นจะไม่เกาะเพราะมันจะไม่เหนียว แล้วก็เวลาที่น้ำซึมลงยางมันจะช่วยอ่าไม่ให้น้ำมันซึมลงยางมันจะเป็นเหมือนชั้นประกันผิวอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันจะรักษาหน้ายางเราได้ดียิ่งขึ้นเวลาที่เราล้างรถเสร็จเราไปตากแดดแล้วอะไรนะหน้ายางมันจะแตกใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ช่วยรักษาหน้ายางเราได้ยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อนี่คือรักษาหน้ายางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่รักษาพวกแก้มยางให้แตกแล้วก็จากวิจัยของอ่าชัวร์ก่อนแชร์อาจารย์จากราชมงคล ทดสอบมาแล้วว่ามันไม่มีผลอะไรต่อยางเลย เขาใช้ตามสูตรพวกนี้เอายางลงไปแช่ เป็นเกลือนสรุปว่าไม่มีผลอะไรต่อยางเลย เราสามารถเอามาใช้ได้ไม่มีผลกระทบต่อยาง เนาะ